จอดรถพอแล้ว
จอด
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ชื่อว่าร้าน
นี่ บ้านแพงใต้
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านแพงใต้ แล้วพายติบข้าวมาทำไมครับ อ้วนอ้วนพร้อมจอมส้น
สวัสดีครับ นี่มากินข้าวกันมันแพง ลุยครับ
อ้วนพร้อมจอมซนนะฮะโอ้
มา
เกาเหลาเกาเหลา
เอาช่องนี้บ่
เกาเหลา
อันเอียงครับแดงๆเนี่ย
เซเล็ก
ก้อยก้อยเขาเอิ้นก้อยครับ
มา
จานนึงครับ
เอาก้อยจานหนึ่งวะ
ครับ
ครับผม
มาครับทุกคน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
บ้านแพงใต้นะครับ
สั่งก้อยครับเดี๋ยวรอก้อยมา
พา เอาติบข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวด้วย เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมาก
<laughs> บอกว่าอร่อยเหมือนดู
อร่อยมากอร่อยมาก
คำเขา
แถม
คำเขาคำเขา
ลองพูดว่าไม่อร่อยสิ
คำเขา
เอาพูดว่าไม่อร่อยดิหันไปทาง
ลองพูดว่าไม่อร่อยสิ อร่อยนะครับร้านนี้อร่อยที่สุดในบ้านแพงแล้วครับ
ชิมก่อนชิมก่อน ไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า
บ่หอนบ่หอน ตามสูตรเลยครับ
เอาทางไหนก็ได้ครับ
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากครับลองไม่อร่อยดู
ปรุงนิดเดียวปรุงนิดเดียวไม่ต้องปรุงเยอะ
เรากำลังรอก้อยอยู่นะครับ
มาตามสูตรเลยครับ
เอาแบบตามสูตรเลยนะครับ
เย็นก่อนพอดีกูบ่กินหรอกมึง
เอาอันนั้นด้วย
โอ้ย โอ้สุดยอดเลย
มาแล้วครับก้อย
หนีเลยวันนี้ โอ้โห
โอ้โหเนาะว่างรถ
อาหาร อาหารอะไรนะอาหารสิงโตโอ้โห
อาหารสิงตัว
เอาไหนเลย
เอาคอนเทนต์เนี่ยมาเดี๋ยว
เอาคอนเทนต์นะ
ชีวิต
อย่าไปคิดถึงชีวิต เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอเคครับอร่อยมาก
เหมือนกินก้อยเลย
ใช่ใช่เดี๋ยว จะข้ามหมูนะ อุ้ยตับ ตับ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 
บอกเพื่อนนครพนม
จากแสบบ่แสบเหลือแต่คนถวยครับเหลือแต่ไล่ <laughs> สดน้ำ
อร่อยมาก
สดน้ำก็สดแท้
ทางร้าน ก๋วยเตี๋ยวบ้านใต้
บ้าน
ตาตายอง
มาถึงแล้วนะครับเรามาถึงบ้านแพงกันแล้วนะครับ
อร่อย
ได้มากินร้านนี้ก็ถือว่ามาถึงบ้านแพงนะครับ
อร่อยมากร้านนี้
เอา
เนื้อแดง
ห่อเอาถุงห่อกลับบ้านไหมครับ
ไม่ครับ เพิ่มน้ำนะครับ
กลับนะครับมานี่
ไปรับปตท
ไปไหมเอาลอยเลยไม่ต้องใจ
เอาอยู่อ่ะ
วิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
ดักดาบโอ้เกือบเรื่องจิบเขาโอ้ตายตาย
ไป
ไปหาประธานห้างนะ
ไป
เลย
พี่ลิง
ผมมาจากซ่อม
เราจะไปตามหาประธานห้างใช่ไหม เรามาจากซ่องอะไรซ่องกะลี
เอามาจาก ช่องอะไรนะ
แจ้งมันถอยอะไรอยู่วะ
อ้วนพร้อมจอมซน โอเคครับ ไปละ กินข้าวอิ่มแล้ว